ด้วยอายุขัยอันยาวนานของท่านสดก ทำให้ท่านมองออกว่าผู้ใดสามารถที่จะเป็นโอปปาติกะ นามของท่านสดกหมายถึงหนึ่งร้อยปี และเวลาในชีวิตของท่านก็มีเพียงเท่านั้นเช่นกัน ท่านต้องการเริ่มต้นร้อยปีอีกครั้ง หรือถ้าเป็นไปได้ ท่านอยากให้ตนอยู่ถึงนิรันดร์กาล อายุขัยของท่านสดกเหลืออีกเพียงแปดวันเท่านั้น และในแปดวันต่อจากนี้ ผมต้องตามล่าโอปปาติกะเหล่านั้นให้ได้ หลังจากที่ท่านสดกทำให้เตชิตกลายเป็นโอปปาติกะ การต่อสู้ครั้งใหญ่ระหว่างมนุษย์กับโอปปาติกะก็เริ่มต้นขึ้น ใบสด อุบัติขึ้นเพื่อเป็นนักฆ่า มันเหมือนปีศาจ มันฆ่าเพื่อปลดปล่อยความทุกข์ภายในใจ หากต้องการให้ใครตาย เพียงมาเขียนใบสั่งฆ่า และวางไว้ที่โกศของเมียมัน ทุกครั้งที่มันฆ่าใคร บาดแผลของผู้ที่มันฆ่า ก็จะย้อนกลับมาขึ้นที่ร่างกายของมัน อรุณกลางวันมันช่างอ่อนไหว กลางคืนทั้งอำมหิตและเหี้ยมโหดดุจอสุรกาย ทุกเช้ามันจะตื่นขึ้นมาพร้อมรอยเลือดเกลอะกรัง และไม่เคยจดจำได้เลยว่าเมื่อคืนมันได้ทำอะไรลงไป รามิน ใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อย โลดโผน ประหนึ่งภูต เพราะมันถือว่ายังมีอีกร่างหนึ่ง แต่ยิ่งมันเรียกเจตภูตออกมาใช้มากเท่าใด ร่างของมันก็ยิ่งกลายสภาพคล้ายเจตภูตของมันมากขึ้นทุกที จิรัต มารที่ได้รับพลังสุดวิเศษ แต่กลับต้องทนทุกข์ไปตราบเท่ากัลปาวสาน เพราะได้รับอำนาจแห่งความเป็นอมตะ เตชิต ผู้อยากรู้อยากเห็นในความลับหลังการฆ่าตัวตาย ไม่ยอมขายวิญญาณความเป็นมนุษย์ มันภูมิใจที่สามารถอ่านใจผู้อื่นได้ แต่หารู้ไหมว่า ยิ่งอ่านใจมาก ก็ยิ่งสูญเสียสัมผัสทั้งห้าไปเร็วยิ่งขึ้น